แอนนาโพสต์แล้วกระติกเล่าทุกอย่างหมดสิ้น สมบัติของโมลูกกระติกไม่ได้รับอะไร จากเหตุการณ์ที่นักแสดงสาวแตงโม นิดาได้พลัดตกน้ำจากเรือสปีดโบ๊ทขณะล่องไปตามแม่น้ำเจ้าพระยา เมื่อคืนวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ซึ่งเจ้าหน้าที่นักประดาน้ำได้ค้นหาร่างกันอย่างสุดความสามารถ และล่าสุดก็ได้เจอแตงโมแล้วกลางแม่น้ำเจ้าพระยาในบริเวณที่พลัดตกลงไปล่าสุด Facebook ของแอนนาทีวีพูลได้โพสต์ข้อความระบุว่าเคลียร์กับกระติกแล้วนางเล่าทุกอย่างหมดสิ้น สภาพจิตใจนางย่ำแย่พอสมควร สมบัติอะไรของโมก็คือของโม ลูกกระติกไม่ได้รับอะไร เช็ค account ใน IG ไม่มีใคร login สิ่งที่ทำสุดท้ายคือแต่งหน้าให้เพื่อน จัดงานให้ดีที่สุดเป็นครั้งสุดท้าย ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว .com